มาทำไข่ตุ๋นไข่ผำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ วันนี้ P'Da ใช้ไข่ไก่2ฟอง ใส่ไข่ลงไปเสร็จนะคะ เราจะตีไข่ค่ะ ตีไข่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งไข่ได้ที่เราก็จะปรุงรสชาติ P'Da ใส่โชยุญี่ปุ่นลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตีไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โชยุเข้ากันกับไข่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปหรือน้ำเปล่านะคะ อันนี้ P'Da ใช้น้ำซุปหมูค่ะ ตีไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้ที่ก็ช้อนฟองออกค่ะ ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไข่ผำที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปค่ะ คนอีกครั้งหนึ่งให้ไข่ผำเข้ากันกับไข่ค่ะ P'Da ขอเติมปูอัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกสาวชอบ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปนึ่งค่ะ นึ่งด้วยไฟอ่อนนะคะ คอยเปิดฝาเรื่อยๆค่ะ นึ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุกนะคะ ลองจิ้มดูเช็คสุกค่ะ ถ้าสุกแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ไม่มีน้ำไหลขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ